วันนี้จะพามาเฮ็ดต้มพะโล้ขาหมูนะคะ วันนี้ใช้วิธีอบเอานะคะบ่ได้ทอดนะคะ จะพามาเฮ็ดเด้อจ้า เดี๋ยวจะเบิ่งพาเบิ่งเครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีสามเกลือนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะโขลกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีกระเทียม พริกไทยดำนะคะ แล้วก็จะมีรากผักชีนะคะ โขลกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมใส่หม้อเนาะจ้า นี่ก็ต้มไข่เป็ดไว้นะคะ ค่ะเพิ่นสุกแล้วเราจั่งมาปอกทิ้งใส่หม้อเลยนะคะ ใส่สามเกลือลงไปเลยนะคะ จะใส่ผงพะโล้ลงไปเลยจ้า สูตรเร่งรัดนะคะเฮ็ดง่ายๆนะคะ เติมด้วยซีอิ๊วดำจ้า ขาหมูที่เราอบไว้นะคะ ลงใส่น้ำเลยนะคะ อบใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ น้ำมันเพิ่นจั่งบ่กระเด็นนะคะ เวลาเราอบ ผู้ใดจะทอดก็ได้นะคะ ลงไปเลยนะคะ ตุนขึ้นไปไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เลยจะเป็นผักกาดดองที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงพร้อมกันเลยนะจ๊ะ ผู้ใดมักกินก็เอาใส่เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักก็บ่เอาใส่ก็ได้นะคะ ก็จะตุ๋นเพิ่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ไข่ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปอกไข่ใส่นะจ้า